มาด้านของการเกษตรกันบ้างนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพให้กับคุณผู้ชมเองที่รับชมรายการห้องนั่งเล่าของเราอยู่นะครับ กับแตงกวาญี่ปุ่นที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะร้านอาหารต่างๆเนี่ยครูเขาต้องการออเดอร์แตงกวาญี่ปุ่นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แตงกวาญี่ปุ่นครับที่ปลูกแบบกางมุ้งเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบตลาดนำการผลิตอ่ะใครหาไอเดียเรื่องนี้อยู่ไปดูกันครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ แตงกวาญี่ปุ่นกางมุ้งบ้านห้วยไผ่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ต้นแบบการทำการเกษตรแบบตลาดนำการผลิต ปลูกพืชที่ตลาดมีความต้องการสูง ลดการใช้สารเคมีโดยการทำ จี เอ พี เพื่อยกระดับผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต ผู้บริโภคปลอดภัย และสามารถสร้างรายได้ได้อย่างงดงามเลยนะครับนี่เขาก็พาไปดูกันเลยนะครับ กับการทำการเกษตรแบบผสมผสาน บนพื้นที่สปก.ในพื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านห้วยไผ่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกที่เน้นตลาดนำการผลิต อย่างการปลูกแตงกวาญี่ปุ่นกางมุ้งโรงเรือนนะครับ ลดการใช้สารเคมีโดยการทำ จี เอ พี ลดต้นทุนในการผลิต ผู้บริโภคปลอดภัย เกษตรกรผู้ปลูกเองก็ปลอดภัยครับ หนึ่งปีเนี่ยเขาสามารถปลูกได้ สี่ถึงห้า รอบนะครับ แต่ละรอบเนี่ยสร้างรายได้หลักหมื่น ก็ถือว่าเป็นทางเลือกของเกษตรกรนะครับ ด้านของนายเอกชัยน้ำจันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า บ้านห้วยไผ่นะครับ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก อยู่ในโครงการเกษตรกรแปลงใหญ่ พืชผักบ้านห้วยไผ่นะครับ ก็เปิดเผยครับว่าตนเองเป็นเจ้าของแปลงปลูกแตงกวาญี่ปุ่นในโรงเรือน กางมุ้งนะครับ โดยได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปก.ปัจจุบันพื้นที่ สิบห้า ไร่ ปลูกพืชผักผลไม้หลากหลาย ส่วนหนึ่งที่ทำรายได้อย่างงอกงามคือการปลูกแตงกวาญี่ปุ่นในโรงเรือนกางมุ้งจำนวน ห้า โรงเรือน ซึ่งเป็นการทำการเกษตรแบบประณีต และเป็นรูปแบบตลาดนำการผลิต ตนเองนะครับปลูกแตงกวาญี่ปุ่นตามแผนการตลาดที่อยู่ในเครือข่ายของโครงการหลวง ในราคาประกันและผลิตส่งให้แมคโคร ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท ซึ่งขึ้นห้างจะมีสเปคขนาดที่เขาต้องการ แต่เขาจะซื้อเหมาเราตลอดทั้งปีเลยนะครับ และส่วนหนึ่งนำไปวางขายที่ตลาดนัดชุมชนร่วมใจปั๊มปตท.ตรงข้าม กรมรบพิเศษที่ สี่ ค่ายสฤษดิ์เสนาเนี่ยนะครับถ้าเป็นชุมชนเราจะขายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ ก็เริ่มขยายพื้นที่แตงกวาญี่ปุ่นเป็นพืชตัวใหม่ ที่ตลาดตอนนี้ก็บอกว่ากำลังต้องการเป็นพืชที่ใช้พื้นที่น้อย แต่ได้ผลผลิตคุ้มทุน เราทำการผลิตนะครับแบบตลาดนำการผลิต คือปลูกแล้วมีตลาดขายรายได้อยู่ในเกณฑ์ดี หนึ่ง ปีเลยครับ
เราสามารถปลูกได้ สี่ถึงห้า รอบค่ะ รายได้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อรอบ เกษตรกรอยู่ได้ค่ะ วิธีการปลูกแตงกวาญี่ปุ่นเป็นพืชที่ต้องใช้ความประณีต ตนจึงศึกษาจากหัวหน้ายุทธศาสตร์ของสปก.
และจะทำการประสานกับโครงการหลวงค่ะ ไปศึกษาดูงานทำให้เรามีองค์ความรู้แล้วก็มาประยุกต์กับพื้นที่ของเรา เพราะว่าแต่ละพื้นที่อากาศไม่เหมือนกันค่ะ และในทุกๆเดือนอากาศก็ไม่เหมือนกัน ตอนนี้มีลูกแปลงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ราย ก็ทดลองทำกันค่ะ ลองผิดลองถูก แต่ที่แน่ๆค่ะ การปลูกแบบกางมุ้งหรือว่าโรงเรือนดีกว่าการไปปลูกนอกโรงเรือนค่ะ เพราะว่าศัตรูพืชเยอะ น้ำเยอะเกินฝนตกก็ไม่ดีค่ะ การทำนอกโรงเรือน การทำนอกโรงเรือน มักบีบให้เราต้องใช้สารเคมีกันส่วนใหญ่ เพราะว่าแตงกวาค่ะ เป็นพืชที่อ่อนไหวต่อโรคและก็สภาพอากาศ หากใช้สารเคมีผู้บริโภคทานเข้าไปมันก็จะสะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตค่ะ แต่การปลูกในโรงเรือน เราลดการใช้สารเคมีโดยการทำ จี เอ พี ทำให้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมีไปได้ค่ะ และอีกอย่างค่ะในโรงเรือนเราสามารถปลูกพืชผักประเภทอื่นๆแซมไปด้วยได้ โดยเฉพาะผักกินใบอย่างกวางตุ้ง หรือว่ามะเขือเทศราชินีค่ะ ผักเหล่านี้ตลาดมีความต้องการเป็นอย่างมาก ประกอบกับทำให้เราสามารถมีรายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจัดสรรพื้นที่เลี้ยงปลา เลี้ยงแกะ เลี้ยงม้า ให้เป็นเกษตรผสมผสานค่ะ สามารถตัดหญ้าให้แกะให้ม้า แล้วนำมูลแกะมูลม้ามาทำปุ๋ยต่อ เศษผักที่เราปลูกก็นำมาเลี้ยงปลาค่ะ ส่วนน้ำที่ใช้เป็นน้ำบาดาล ที่เจาะแล้วน้ำผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เราปล่อยให้เป็นลักษณะน้ำล้น เราจึงจัดสรรไปตามทิศทางที่ต้องการได้ กักเก็บน้ำไว้ในสระและซึมลงไปกับใต้ดินค่ะ พื้นที่รอบนอกจากโรงเรือนจัดสรรปลูกผลไม้ ถั่วฝักยาว กระเจี๊ยบ กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาการปลูกเป็นอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทางด้านของนางสาวอมรรัตน์แขวงโสภาค่ะ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดพิษณุโลก ท่านได้ลงพื้นที่ไปติดตามแปลงปลูกของเกษตรกร โดยท่านเนี่ยได้เปิดเผยว่าสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดพิษณุโลก มีการสนับสนุนองค์ความรู้ในกระบวนการการผลิต การดูแล การเก็บเกี่ยว การบรรจุหีบห่อ และการตลาด นอกเหนือจากการจัดสรรที่ดินทำกิน อีกทั้งยังมีการสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกพืชตามหลักการเกษตรนำการผลิต พร้อมยกระดับให้มีการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีที่เหมาะสม เพื่อสามารถขยายตลาดได้อีกด้วยค่ะ
อ่า